อ้าว พี่น้องมาเบิ่งทางพี่ว่าผู้ใดเฮ็ดอันหยัง
ปึ๊บ
<laughs> นายกเฮ็ดหยังน้อนายกนี่ ทำอะไรนายก
ทำห้ามพาให้คุณนายแม่เหมือนเดิมนะครับ
คือมาเฮ็ดค่ำเฮ็ดมืดแท้แต่เว็นเฮ็ดหยังอยู่
คุณนายแม่ผ้าเลาะครับ
<laughs>
เลาะหน้าเลาะหลังเลาะซ้ายเลาะขวาครับ
น่าสิเฮ็ดแต่เว็นค่ำแล้วยังมางอมๆเซาๆคือค้นตาบอด
โอ ต้องว่าอยู่
โอ้ อ้างว่าเจ้าของเฮ็ดไฟแสงสีมาแล้วบ่
อืม
อยากโชว์แม่นบ่ อยากโชว์ไฟแม่นบ่อยากโชว์แสงสี <laughs> ปาน
เป็นไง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 
ปานได้ครับได้บ่าพี่น้องเอ้ยประทับใจหลาย ลุงตู่บอกว่าสวยงามมากเลยพะนะ
อืม
ลุงตู่ว่าสวยงามมาก ไม่รู้ว่าคิดแบบไหนคุณนายแม่ถึงไปทำอย่างนี้ คุณนายแม่คิดได้อย่างไรพะนะ
อืม
อืม คิดได้อย่างไรว่าไปทำแบบนี้นะใครออกหัวคิดให้พะนะ
อืม
โอ้ยก็ข่อยนี่ล่ะออกหัวคิดเอง
อ่า
ข่อยก็อยากได้สวยอยากได้งามเนาะ
ไม่อยากเชื่อเลยมันไม่ธรรมดาให้โซ่แล้วนี่
ฮะ ฮะ
ให้โซ่คักเหรอ
โฮโซ่ให้บ่
โอ้ปกติสมัยสมัยนึง คนอายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยเขาคิดไม่ได้ป่านนี้คุณนายแม่ไปคิดได้ยังไง
<laughs> คิดได้อย่างไรวะติ
โอ้ ยังว่าอยู่นะ
โอ้ยเนาะเอาก็ตามผู้เฒ่านี่ล่ะ
ผู้เฒ่าก็คือไฮโซนะผู้เฒ่าผู้เฒ่ายังไง
อืมผู้เฒ่าไฮโซเนาะบ่แม่นผู้เฒ่ากะโหลกกะลาเนาะ เออ
เฒ่าไฮโซเนี่ย
ก็สิว่าแต่ข่อยกะโหลกกะลาซั่นบ่
อืม
ข่อยบ่กะโหลกกะลาเด้อ ข่อยก็โฮโฮใส่ไฮโซอยู่เดะ เบิ่งทางหน้าดูพี่น้องสวยบ่ สวยงามมากเลย
สวยงามตามท้องเรื่อง
ประทับใจจั่งซี้ล่ะคันเสียเงินแล้วมันเป็นซี้
นะ
คันเสียเงินแล้วมันก็งามหมดล่ะ อืม แต่ลุงตู่อย่าให้มันติดผนังมากนะ
นะไม่ติดผนัง เนี่ยห่าง
อืม เออ ติดผนังมาก ข้างฝาอย่าให้มัน อย่าให้มันชิดเลยชิดมาก <coughs> เบิ่งพี่น้อง ทางขวาก็สิเป็นครัวลำเพลินแม่สุภาพ ทางซ้ายก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพะนะ สวยงามอลังการบ่พี่น้องโมนิฟาย คุณนายแม่ไปเลือกเองค่ะ ไปเลือกเองเลยสวยๆบ่ได้คิดว่าสิได้สวยงามปานนี้เด้ มีมีไฟ แอล อี ดี พร้อมเด้อทางหน้าหั่น เอาบัดทางหลังคือบ่มีไฟว่ะ เขาทำไมไม่ใส่ให้เราอะ
เอ้า นักข่าวผู้ใดเฮ็ดหยังแต่ผู้ใดแม่แล้วผู้ใดเฮ็ดหยังอีกแล้วนักข่าว
ฮะ นี่แหมลุงตู่
อะไรอีก
เอาทางท้ายเนี่ยทำไมไม่มีไฟอ่ะ
แสดงว่ากดหมดเลยล่ะ
ฮะ
โอ้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
นี่แหม
โอ้
ทางท้ายทำไมไม่มีไฟเหมือนข้างหน้า
มันมีฟิวไหม
ไม่ไม่อันไฟ แอล อี ดี มันไหมนั่นไหม
ตัวไหน
นั่นไหมตัวสาย แอล อี ดี ไหมตัวขอกจังเสีย
อ๋อไม่ใส่ไม่
เขาไม่ใส่เหรอเขาใส่แต่ข้างหน้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่ใส่ให้เราหมดใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ทั้งหมด
เออเราลืมดูเนาะ
อืม
มันน่าจะใส่ข้างข้างหลังมันโชว์แต่ข้างหน้านี่หว่าเออพี่น้องมาเบิ่งมานี่ไฟบัดยามนอนนี่ข่อยสิบ่ลายตาติแม่สิบ่แพ้ไฟแสงสีบ่
โอ้แค่จังไหนครับขนาดไฟวงสาวน้อยยังยังไงยังหลายคนอีกครับ
<laughs> เออโอ้เงิดหลายเงิดหลายยามใดเจ้าสิแล้วบัดนี้ห้าทุ่มเจ้าสิแล้วบ่นี่
หืม
ห้าทุ่มเจ้าสิแล้วบ่
คุณแม่นอนดึกบ่มื้อนี้
เจ้าเอาไฟพัดลมข่อยบ่
นอน นอนดึกเลยบ่ครับคุณแม่แม่มื้อนี้ขอขอขอเวลาคุณแม่ได้บ่นี้
สี่ห้าทุ่มพู้นแหล้ว
เออไล่อยู่แล้วครับท่านอยู่แล้วครับประมาณนั้น
อืม
เพราะว่ามันต้องเร่งต้องฟ้าวนะครับเพราะว่ามันสิเปิดฤดูกาลมื้ออื่นก็สิเอาไปจอดบอกคุณแม่ก่อน
แม่นบ่มีเวลาเฮ็ดแล้วพรุ่งนี้ไปเลยจ้ะ
พลังตะปูเด้พลังตะปูเด้พลังตะปูนะพลังตะปูก็หมายถึงปานเอาตะปูตอกนะครับ
โอ้บ่
นี่เขาเฮ็ดมาอันโดยเฉพาะเลย
แต่ว่าเจ้าอย่าให้มันผิดเด้อหม้องตั้งอะน่ะ
นะมากไปแล้วครับ
อันอันแนวตั้งอันแนวตั้งหั้นน่ะอันนั้นบ่แม่นทางนี้เดะ
มากไปแล้วถึงแล้วก็ได้แม่ก็จะท่วงเลย
เอ้า
ประกอบ
มันแม่นทางนั้นอยู่ติ
ประกอบ
มันแม่นทางนี้อยู่ติ
ประกอบไปเรื่อยๆย่อยเลย
บ่แม่นมันสิบ่ยายออกมาติ
อืมแล้วก็ประกอบก็ได้แม่เบิ่งเลยเมื่อกี้
บ่เจ้าถ่ายไว้ไปเจ้าถ่ายรูปไว้ไป
ถือว่า อันโต๊ะอันหัวจักอยู่แต่ว่าพระสิบ่ได้ทายกับพระจักสิเอาองค์ใดใส่
บ่โต๊ะนั่นน่ะแหมข้อยย้านเจ้าหลงว่ามันปิ่นไปทางนั้นทางนี้มันถูกบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบให้ก็ได้เบิ่งกันอีกรอบนึงมันจะเป็นท่านี้
เออหั้นแหล้ว
นี่มันจะเป็นท่านี้นี่นี่
โอ้ย
นี่นี่
อ๋อ
มันจะเป็นท่านี้ครับ
ท่านี้แม่นบ่
แม่นะครับแต่ว่าพระสิบ่รู้ว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนครับไหนก็ได้แม่ครับ
ใช่อยู่เหรอ
ใช่ครับ
อืม
โต๊ะหมู่เก้ามันเป็นอย่างนี้นะโต๊ะหมู่เก้า
แม่นบ่
มันจะมีโต๊ะหมู่ห้าโต๊ะหมู่เจ็ดโต๊ะหมู่เก้า
อันนี้กี่ตัวนี่
เก้าตัว
เก้าตัว อ๋อ ข้อยว่ามันปริ้นมาทางพี้ ปริ้นมาทางพี้แล้วโชว์ทางนี้ออก ทางยาว
ไม่มันจะมีอันนี้ถ้าเราเปลี่ยนผิดมันก็อันนี้อันนี้มันจะไม่มีเลยเห็นไหมมันจะไม่มีอันนี้
อ๋อ
อันนี้เขาต้องเก็บไว้ข้างใน
ไม่ นึกว่า นึกว่าตัว ตัวนี้นึกว่าปริ้นมาทางนี้หมด
นี่ไม่เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมันจะไม่มีเห็นไหม
อืม อ๋อ
มันจะไม่มีเราต้องเอาไปเก็บไว้ข้างหลังเลยถ้าที่อื่นมันจะมีหมดที่อื่นเห็นไหม มันจะไม่มี
อ๋อ
เชื่อลุงตู่นะลุงตู่เรียนมา
บ่ จักแหล้ว ข้อยก็บ่รู้จักเนาะ ว่าแม่นเจ้าบ่รู้หีเต่าหีแลน <laughs> บาง
ก็บอล่ะมันเต้าที่แรกกับหูอยู่
บางเทื่อ บางเทื่อลุง ลุงตู่ <coughs> ลุงตู่เลาสิบ่รู้หีเต่าหีแลนนะพี่น้อง เว้าหยอกเลา เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป เดี๋ยวก็เข้าที่เข้าทางดอก เฮ็ดใหม่ อันใดมันบ่ถูกบ่ต้องเราก็เฮ็ดไป พี่น้องขา <chuckles> ทำอะไรก็ทำไป ดูว่ามันจะเห็นหุ่งไหม เดี๋ยวค่อยจะไปเอาพัดลมมาให้
ครับ
เอาพัดลมมัน พัดลมไฟเนาะ
ถ้าเปิดไฟนี่ได้เลยมันก็โอเคอยู่เห็นหุ่งอยู่เลย
เห็นหุ่งไหมเนี่ย
เห็นครับถ้าเปิดไฟ
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาพัดลมน้อยมาให้
ครับ
พัดลมที่เห็นหุ่งอะนะ
โอ้
จะมาเปิดให้มันร้อน
อืม
เดี๋ยวให้ข้อยเบิดคลิปก่อนนี่ ข้อยหัวแต่ได้เจ็ดนาทีหนึ่ง
โอ้คือไวเจ็ดนาทีเราจะไม่ได้พูดอะไรหมดเลย
<laughs> เพิ่งได้เจ็ดนาทีเอง โชว์ความอลังการ
แต่ว่าคุณนายแม่ถ่ายคลิปมันน่าฟังในเวลาคุณนายแม่พูดนะ
<chuckles>
หาลุงตู่ถ่ายคลิปมันจ้าพูดอะไรพอ
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนบ่ ฮะ
ฟังฟังภาษาไม่ออกไม่รู้เรื่อง
ลุง ลุงตู่ไม่รู้หีเต่าหีแลนนะพูดไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ฮะ
เออ
อะไร เก้า เองไปซื้อ
อืม
โอเค โอเค กะราว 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 อันนี้ แต่เก่านี่สิเอาเชือกมัด เออ สิเอาอันลวดมัดแม่นบ่ลุงตู่
แม่นครับ ลวดมากขึงไปขึงมาไปก็โอ้ยจักคิดได้จังไหนหรือผู้ใดเอาผ้าลวดมัด
โอ๊ย ก็เฮ็ดไปตามยถากรรมมันล่ะ ความรวดเร็วเนาะ
อืมง่ายๆตัวนั้นนะครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องมัดอย่างเลย
อันนี้บ่ต้องมัดแล้วบัดนี้
แม่นครับ
เอาอันนี้ยึดติดเลยแม่นบ่
ครับ
โอ๊ย ข้อยเสียดายพื้นข้อยเดะบัดนี้เฮ็ดมาใหม่ใหม่
กะ มันสามารถลอกได้อยู่ครับมันแข็งกับถ้าเอาออกมันก็ลอกได้อยู่
ติ เฮ็ดมาใหม่ใหม่งามงามนี่แหม เสียดายแท้ว่ะ
เพราะสีมันกลมกลืนอยู่ครับมันก็ นั่นก็ได้บาลานซ์กันอยู่
แต่ว่าก็บ่มีผู้ไปเบิ่งดอกหวา ก็สิเบิ่งแต่ปู่เท่านั้นล่ะ เอาปู่มาตั้งแล้วก็สิแล้วเลยพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่ง เสื้อสิฮอดยามนอนก็สิบ่ได้สามคลิปสี่คลิปพู้นติ
โอ้คนนายแม่ก็สิเหมาหลายแต่มันนี่บ่
บาดโพโพบักโม่บักแตง
ลุงตู่ยังไม่ได้จะคลิปเลยเด้มื้อนี้
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อช่องครัวลำเพลิน คุณนายแม่วันนี้มีกิจกรรมมีกิจกรรมเยอะแยะไปเลย
อืม
แม่ลุงตู่เอาไปตูดเอาไปติดผนังเป็นตาเสียดายแท้มันสิบ่เห็น
ไม่เป็นไรห่างกันเลยทุกเรื่องมันไม่เท่ากันนะห่างกัน
เอา ดูแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะโลง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เบิ่งคลิปหน้าว่าจั่งใด
จังว่า
สิมีหยังมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจั่งว่ากันอุ๊ยขอเอาของผู้ใหญ่บ้านมาใส่ตินี่
แน่
แน่บ่ได้เดะเนาะ
อืม
บัดยามเขาว่าโพดโพเพิ่นว่าของเจ้าของเดะเนาะ <laughs> เพิ่นว่าอันสโลแกนบัดว่าของข้อยเด้ติเออกับว่าอันหยังเกาะหมากกะโลงกะเลงหั้นน่ะ
อืม
ของข้อยเด้หมากกะโลงกะเลงหั้นน่ะ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ตั่วบ่ให้ว่าเดะ
ตีลิขสิทธิ์บอกก็ได้แน่ วาย
บ่ให้มาเว้านำเดะบัดนี้คนยังเอาของข้อยไปเว้าอยู่เดะโพดโพบักโมบักแตงหั้น
บ่ได้เย้เพิ่น
ข้อยได้ยินผู้เว้าอยู่เดะหลายคนอยู่
หือ
เอาของข้อยไปเว้าอีกแล้วว่าโพดโพบักโมบักแตงจวดจ๊าดฟาดบึ้มหั้น
โอ
เอาคลิปห้น้าจั่งมาว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้ว
เนี่ย
ต้มไข่กับแจ่วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดูคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กัน